สวัสดีครับทุกท่านมาพบกับช่องตะวัน ตะวันเลขดับ ตะวันเลขเด่น EP นี้เป็น EP 11 ของงวดวันที่ 16 ธันวาคม 68 ซึ่งจะเป็นเลขเด่นบนเลขเด่นล่างนะครับ ท่านใดถ้าได้รับชมคลิปนี้ชอบคลิปนี้ ถ้ายังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ไม่กดข้ามโฆษณา สำหรับหน้าแรกเป็นเลขเด่นบนทุกหลักนะครับ สูตรนี้จะให้เลขเด่นบนมาทั้งหมด 3 ตัวด้วยกัน ของแอดจีรนันท์ ในงวดที่ผ่านมา ให้ 3 4 5 เด่นบน ก็ให้เข้าที่เลข 5 ให้เข้าที่หลัก 10 บน สลากรัฐบาลออก 4 6 1 2 5 2 ดูใน 10 งวดที่ผ่านมา เข้าบนมาแล้ว 8 งวด หลุดบนไป 2 งวด สำหรับในงวดนี้ให้เลขเด่นบน 4 5 6 4 5 6 จากนั้นมาดูเลขเด่นบนอีกหนึ่งสูตรนะครับ ซึ่งสูตรนี้ก็จะให้เลขเด่นบนมา 3 ตัวเหมือนกัน สูตรก็จะอยู่ช่องที่ 2 นะครับ ดูในงวดที่ผ่านมา ให้ 102 เด่นบน ก็เข้าไปที่เลข 2 ให้เข้าที่หลักร้อยและหลักหน่วยบน ดูตามสถิติข้อมูลย้อนหลัง 23 งวดที่ผ่านมา เข้าบนมาแล้ว 18 งวด หลุดไป 5 งวดด้วยกัน สำหรับในงวดนี้ให้เลขเด่นบน 3 ตัวมีเลขเด่นก็คือ 1 2 3 1 2 3 มาใน 3 ตัวบน จากนั้นมาดูเลขเด่นบนอีกหนึ่งสูตร ซึ่งเป็นสูตรของแอดจีรนันท์ มาได้ทั้ง 3 หลัก หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยบน ในงวดที่ผ่านมา ให้ 0 1 2 3 เด่นบน ก็เข้าไปที่เลข 2 นะครับ ทั้งที่หลักร้อยและหลักหน่วยบน แต่ถ้าเราดูตามสถิติข้อมูลย้อนหลัง เข้าบนมาแล้ว 11 งวด หลุดบนไป 3 งวด รวมเป็น 14 งวดด้วยกันนะครับ สำหรับงวดนี้แอดจีรนันท์ให้เลขเด่นบน4ตัวมีเลขเด่น2 3 4 5 2 3 4 5ฝากกดไลค์ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับ จากนั้นมาดูเลขเด่นบนอีกหนึ่งสูตรนะครับ ซึ่งสูตรนี้ให้เลขเด่นมา4ตัว แต่เน้นไปที่หลัก10บนนะครับ ดูในงวดที่ผ่านมา ให้2 4 6 8เด่น ก็ให้เข้าไปที่เลข2นะครับให้เข้าที่หลักร้อยและหลักหน่วยบน ดูข้อมูลย้อนหลังใน19งวดที่ผ่านมา เข้าบนมาแล้ว17งวด หลุดไป2งวด บางงวดก็เข้าหลัก10บนนะครับ สำหรับวันนี้ให้เลขเด่นบน0 2 4 6เน้นไปที่10บน จากนั้นมาดูเลขเด่นบนกันนะครับ ซึ่งสูตรนี้ให้เลขเด่นมา4ตัว แต่ว่าจะเน้นไปที่หลัก10บน ของคัมภีร์เรียงเบอร์ตาดีมีระดับตาเซียน ในงวดที่ผ่านมา ให้4 5 7 8เด่น ก็ให้เข้าไปที่เลข5ให้เข้าที่หลัก10บน ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังใน5งวดที่ผ่านมา เข้าเด่นมาแล้ว4งวดนะครับเข้ามาแล้ว4งวด หลุดไป1งวด สำหรับงวดนี้คัมภีร์เรียงเบอร์ตาดีมีระดับตาเซียนให้เลขเด่น2 3 5 9เน้น10บน หลังจากที่เราดูเลขเด่นกันแล้ว รอบนี้เรามาดูเลขเด่นหลักร้อยบนเท่านั้นนะครับ จะให้เลขเด่นหลักร้อยบนมา8ตัว ของแอดคนบนฟ้าพารวยนะครับ ดูใน3งวดที่ผ่านมา สามารถเข้าหลักร้อยบนได้3งวดติด เข้ามาแล้ว3งวดติดด้วยกัน ในงวดล่าสุดก็ให้เข้า2ที่หลักร้อยบน สำหรับในงวดนี้แอดคนบนฟ้าพารวยให้เลขเด่นหลักร้อยบน8ตัว ส่วนอีก2ตัวจะเป็นเลขดับหลักร้อยบนนะครับ เลขที่ไม่น่ามาที่หลักร้อยบนก็คือเลข1กับ7 1กับ7 จากนั้นมาดูเลขเด่นล่างกัน เลขติดล่าง หรือว่าเลขครบล่างนะครับ ของแอดนาคิโน ให้เลขเด่นมา 6 ตัว ถ้าเราดูใน 3 งวดที่ผ่านมา สามารถเข้าล่างได้ 3 งวดติดนะครับ เข้ามาแล้ว 3 งวดติด ให้เข้า 7 8 ให้เข้า 3 ในงวดล่าสุดให้เข้า 2 นะครับ สลากรัฐบาลออก 22 สำหรับในงวดนี้แอดนาคิโนให้เลขเด่นล่าง เลขครบล่าง 6 ตัว มีเลขเด่น 5 6 7 8 9 4 5 6 7 8 9 4 นะครับ เป็นเลขเด่นล่างเลขครบล่างนะครับ สำหรับคลิปเลขเด่นบนล่าง EP นี้มีเพียงเท่านี้นะครับทุกท่าน ฝากทุกท่านนะครับช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ ฝากสมัครสมาชิกของช่อง ฝากคลิกคำว่าขอบคุณนะครับ Super Thanks คลิปนี้มีเพียงเท่านี้โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ